พาชมภายใน 330934 อีกรอบหนึ่งนะคะ ซ่อมค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ลืมเปิดไฟนะคะ อันนี้ระบบไฟนี่คือเปิดมาก่อนนะคะ ยังไม่ได้เช็คอาจจะมีบางดวงที่ไม่ติดนะคะ แต่ว่าขนาดติดไม่ครบยังสว่างขนาดนี้เลยค่ะ รถสว่างกระจ่างนะคะ ดูผ้าเบาะนะคะ คันนี้เบาะสวยผ้าเบาะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ สวยงามอร่ามมาก แอร์เย็นฉ่ำ ปกติอะด้านหลังจะไม่ค่อยเย็นแต่คันนี้ ด้านหลังนี้แบบหนาวเลยค่ะ คือเดินไปเดินมานี่อยากได้สักคันแล้วสิ แต่จะไปแย่งกับลูกค้าซื้อคงจะไม่ดีละมั้งคะ ตัดใจขายแล้วก็ต้องขายนะ เราไม่ควรจะเก็บไว้ มันจะเยอะไปหมด สวยงามมากเลยนะคะเนี่ยโล่งโปร่งนั่งสบาย รับรองได้เลยนะคะ ว่าผู้โดยสารที่นั่งรถคันนี้นะคะ จะอารมณ์ดีแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันสบายนะคะ เพราะว่าหลังคาเวลานั่งแล้วให้ความรู้สึกโล่งแล้วก็โปร่งนะคะ มันจะไม่อึดอัด แล้วก็ชั้นวางของอ่ะจะวางของง่ายนะคะ คือถ้าเกิดว่าใครที่ไปแบบเป็นคณะทัวร์ใหญ่ ๆ หรืออะไรเนี่ย ด้านหน้านี่จะวางแบบพวกอุปกรณ์ของใช้ถังน้ำแข็งหรือว่าอุปกรณ์ของไกด์หรือว่าของหัวหน้าทีมอะไรทั้งหลายก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะให้ดูว่าความละเอียดในการแต่งรถนะคะ แม้กระทั่งราวกั้นผ้าม่านยังใช้สแตนเลสอย่างดีเลยนะคะ LED นี่นะคะ ด้านหนึ่งก็จะใส่2เส้น แล้วก็จะมีไฟหลอดแบบนี้อีก มันก็เลยทำให้รถอะดูสว่างแล้วก็ดูกว้างขึ้นเป็นพิเศษนะคะ นั่งได้สบายมาก 36 ที่นั่งนะคะ ไม่รวมเบาะท้าย แต่ถ้าเบาะท้ายนั่งอีก 5 ก็จะได้ 41 นะคะ คือด้านท้ายเนี่ยสามารถนั่งได้ 5 ท่านหรือ 6 ท่านแบบเบียดๆได้เลยนะคะ คันนี้ 40 ที่สบายๆ ไม่รวมห้องด้านล่างนะคะ เพราะว่าห้องด้านล่างเป็นท้องเรือกว้างมาก เอาไว้นั่งนับเลขได้เลยค่ะ แล้วดูเพดานด้านบนนะคะ จะติดไฟเพดานถี่มากค่ะ เพราะว่าไฟเพดานเนี่ยจะติดสลับกับ ตัวดูดอากาศเลยนะคะ เวลาเราใช้ไฟเพดานถี่แล้วก็กว้างเนี่ย มันจะทำให้รถดูโล่งแล้วก็กว้าง แล้วก็ลิ้นชักเก็บของเนี่ยก็ โล่งนะคะ คือเวลาเก็บของก็มีมุมลาดเอียงนิดหน่อยทำให้เก็บของง่าย แล้วก็สะดวก ลิ้นชักเก็บของแบบนี้รถแบบนี้เวลาลูกค้านั่งแล้วให้ความรู้สึกสบายสบายตาสบายใจนะคะ 330934 ภายในคันนี้นะคะ เบาะสวยไฟสวย เพดานสวย โล่งโปร่ง แล้วก็ทุกอย่างดูใหม่หมดเลยนะคะ เบาะยังดูใหม่ผ้าม่านดูใหม่นะคะ แล้วก็เพดานที่กรุอะไรเงี้ยก็ดูใหม่นะคะ เพราะว่าทำมาไม่นานแล้วก็จอดค่ะ ใครสนใจทักกันมาได้นะคะ รีบด่วนนะคะ